ไม่มีใครนะครับสามารถหยุดเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับผมสวัสดีครับพ้อกับผมนะครับช่องของเคนตะ Channel นะครับผม การทำโคกหนองนาการทำเกษตรผสมผสานและการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผม บ่มีไผนะครับที่สิมายับยั้งเฮาได้ดอกนะครับด้วยไม่ว่าจะปัจจัยอะไรก็ตามนะครับบ่ว่าคนสิมาเว้าหยังก็ซ่างนะครับถ้าคนคนนั้นอยากจะทำอยากจะลงมือทำจริงๆนะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ คนที่จะสามารถหยุดยั้งเราได้มีแค่คนคนเดียวก็คือโตเจ้าของเอง นะครับ ต่อให้คนอื่นนะครับ บ่ว่าคนใกล้ตัวหรือว่าคนไกลตัวนะครับคนรอบข้างต่างๆสิเว้าจั่งใดนี่ ถ้าเราอยากทำจริงๆนะไม่ใช่แค่ทำโคกหนองนาไม่ใช่ทำแค่เกษตรผสมผสานหรือเกษตรทฤษฎีใหม่แม้กระทั่งเรื่องอื่นๆต่างๆที่ เราอยากทำนี่ ก็ไม่มีใครสามารถมาหยุดยั้งเราได้ สิ่งที่จะหยุดยั้งเราได้อย่างเดียวคือตัวเรานะครับ ดังนั้นนะครับคนที่คิดกำลังสิเฮ็ดหรือว่ากำลังทำอยู่นี่หรือว่าล้มเลิกไปแล้วนี่กลางคันระหว่างทางนี่ ต้องคิดนะครับผมต้องคิดว่านี่เราทำเพื่ออะไรในการทำโคกหนองนาการทำเกษตรผสมผสานและการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ คือเฮาซื้อหุ้นไว้นี่ล่ะ คือเราเทรดหุ้นเราเล่นหุ้นไว้นี่ ซื้อหุ้นตัวนี้เพื่อว่าอนาคต3ปี5ปีข้างหน้านี่มันสิกินกำไรเท่าใด การเฮ็ดโคกหนองนาเคนตาว่ามันก็เทียบเป็นอย่างนั้นแต่ว่านะครับ ลักษณะและก็การเฮ็ดการทำมันบ่คือกัน ดังนั้นนะครับการที่เราจะทำโคกหนองนาให้ประสบผลสำเร็จนี่มันอยู่ที่ตัวเราเองเด้ อยู่ที่ตัวเจ้าของนี่แหละบ่ได้อยู่กับอย่างอื่นมากมายเท่าไหร่ นะครับ บ่ได้บอกว่าโอ้ยต้นทุนหน่อย นะครับ บ่ได้บอกว่าโอ้ยน้ำบ่มีนะครับ บ่ได้บอกว่าดินบ่อุดมสมบูรณ์นะครับผม มันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับผม ว่าเฮาสิสามารถทุ่มเทให้กับสิ่งที่เราอยากทำได้หรือเปล่า นะครับผม แล้วก็บ่ต้องมาเถียงครับว่าเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าแต่ละคนมันบ่คือกัน คนทำได้ก็เยอะนะครับคนทำไม่ได้ก็เยอะต้องบอกว่าจังซั่นมองสองมุมเลยนะครับผม เขาไม่ทำไม่ได้เพราะอะไรนะครับผม สิ่งที่ทุกคนทำไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับโคกหนองนาสำหรับเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ คือท้อนะครับต้องบอกว่า ยังมองบ่เห็นเป้าหมายยังมองบ่เห็นความประโยชน์ที่สิได้รับคือการซื้อหุ้นเทรดหุ้นไว้นี่แหละโอ้ยคือนั่นขึ้นแท้หุ้นตัวนี้ คือซื้อไว้หลายปีแล้วนะครับปีที่แรกอยากได้เร็วนะครับ ต้องคิดไว้เลยว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆคือเคนตาวาน ถ้าสมมุติว่าได้มาง่ายนี่ ตัวที่เฮาได้มามักจะเกิดปัญหาเร็ว หรือว่าหายนะเร็วนะครับ ได้มาไวมากนี่ ง่าย บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ใช้เวลาหยัง แป๊บเดียวก็ได้นะครับ สิ่งนั้นเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีคุณค่ามากเท่าไหร่นะครับ มักสิไปเร็ว เว้าง่ายๆ มาเร็วไปเร็วนะครับ มีความสุขแป๊บๆ นะครับผม ดังนั้นโคกหนองนา เกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ ถ้าเฮาอยากทำนี่ เฮาต้องลงมือเฮ็ดเลย คือเคนตาว่า บ่มีไผหยุดเจ้าได้ดอก บ่มี แม้กระทั่งเคนตาเว้าอยู่นี่ หาเจ้าขี้คร้าน เจ้าบ่อยากเฮ็ดเนาะ เว้าง่ายๆ หรือคนที่ไม่ชอบทำทางด้านนี้ ไม่ชอบเรื่องของการเกษตรนี่ เว้าเข้าไป อยากเว้านี่นะครับ เรื่องแบบนี้คือเขาไม่อยากทำน่ะ พูดง่ายๆ มันก็มี เขาเอิ้นหยัง มุมมองมันก็เปลี่ยนไป ถามว่าดีบ่ บ่รู้ บ่สามารถไปตัดสินได้ว่ามุมมองที่เขามองเนี่ยมันดีบ่นะครับ เพราะว่าทุกๆ คนเนี่ยมองต่างมุม ให้ความเคารพซึ่งความคิดของกันและกันนะครับผม เคนตาก็บ่มองว่ามัน บ่ได้บอกว่ามัน คนอื่นเขาบอกว่า โอ้ย บ่เฮ็ดดอก มันบ่ดี มันบ่แม่นนะครับ เขาอาจจะมีช่องทางอื่นที่ไปทำก็ได้ ในมุมมองของเคนตา แล้วก็สอง เคนตาก็บ่ได้เดือดร้อนหยัง ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นเขาบอกว่า โอ้ย บ่ทำหรอก บ่อยากเฮ็ด มันบ่ดีจั่งซั้น มันบ่ดีจั่งซี้ เรื่องของคุณ สำหรับเคนตา มันไม่ใช่ชีวิตผม <laughs> นะครับผม ต้องบอกว่าจั่งซั้นอีหลีเด้ บ่แม่นว่าเว้าใส่เด้ คือแบบว่ามันเป็นเรื่องของเขาน่ะแหม เขาอยากกินจั่งซั้น เขาอยากอยู่จั่งซั้นก็เรื่องของเขา เพราะว่าเฮาบ่สามารถที่สิไปซอยเขาได้ หรือว่าเฮาบ่ได้ไปยื่นมือซอยเขา ช่วยเขานะครับผม ในอนาคต 5 ปี 10 ปี ก็อยากเป็นจั่งใดก็เรื่องของคุณ เพราะว่าทุกๆ คนน่ะ การกระทำในวันนี้มันจะส่งผลในอนาคตเด้ มันบ่ได้ส่ง มันแบบว่าเฮาซอยกันบ่ได้นะ เว้าง่ายๆ ซอยกันว่า โอ้ย เจ้าต้องเฮ็ด ต้องบังคับกัน มันบังคับกันบ่ได้ คนเฮาน่ะ คนเรามันไม่ชอบบังคับ แม้กระทั่งตัวเคนตาเองก็บ่ชอบคนอื่นบังคับคือกัน ดังนั้นนะครับผม เฮาก็ต้องนะครับ สำหรับคนที่สิเฮ็ดนี่ ต้องบอกว่าอย่าหยุดเนาะ ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำยังไงนะครับผม วันนี้คำถามต่อมา ทำยังไง ทำเลยนะครับ ปลูกเลย ลงมือทำ ทำทันทีนะครับผม นั่นแหละครับ มันถึงสิสามารถสร้างความก้าวหน้าได้ บ่ว่าแต่เฮ็ดโคกหนองนา บ่ว่าแต่เฮ็ดเกษตรผสมผสาน บ่ว่าแต่เฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำสิ่งต่างๆ ก็เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเจ้าคิดอย่างเดียวนี่ บ่ได้ลงมือทำนี่ ความคิดมันก็แค่ความคิด ต่อให้ความคิดเฮามันดีขนาดไหนก็ซ่าง พอลงมือทำอีหลีแล้ว ความคิดกับการกระทำมันสิแตกต่างกันเสมอ ผลลัพธ์ เพราะว่าหยังมันบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดเสมอไปนะครับ ดังนั้นพอลงมือทำแล้วมันเกิดมันบ่เป็นไปตามความที่เฮาคิด เฮาก็ต้องมาลงมือการแก้ไขเพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามว่าสิ่งที่เราคิดและวางแผนไว้ นี่เด้ คือสิ่งสำคัญในการเฮ็ดโคกหนองนาก็คือกัน คือเคนตาว่านี่ ในความคิดนี่ เห็นเขาเฮ็ดนี่มันงามอยู่ แต่บ่รู้ว่าเขาผ่านหยังมาเด้ เขาเอาแต่มุมที่มันสวย ต้นไม้ที่มันสวย ดอกไม้ที่ปลูกแล้วมันสวยนะครับ พื้นที่มันเขียวขจี แต่ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะอายุเท่าใดนะครับผม แล้วก็ผ่านการใส่ปุ๋ยมาเท่าใด ผ่านการรดน้ำมาเท่าไหร่ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านฝนมากี่หน้าหนาวกี่ฝนแล้วนะครับผม เฮาบ่รู้ เขาเอาแค่มุมงามมาให้เบิ่งซื่อๆ นะครับ นั่นแหละครับ เขาแลกมา มันถึงได้ ไอ้สิ่งที่เคนตาสิชี้ให้เห็นนี่ เขาแลกมาด้วยการที่เขาไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง หยุดที่จะทำ เขาทำไปเรื่อยๆ แล้วก็แก้ปัญหาไปนำ โคกหนองนาเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือกัน ทำไปด้วยแก้ไปด้วย สำหรับเคนตาเฮ็ดทุกมื้อนี้คือกัน ตัวนั่นบ่งาม ตัวนี้บ่ดี ดินนั่นบ่งาม ดินนั่นบ่ดี น้ำขาด ปุ๋ยขาด ต้นไม้เป็น มีศัตรูพืช ต้นไม้เป็นโรค มีหมดนะครับผม ภัยธรรมชาตินะครับ พอหน้าฝนมาลมแฮงนะครับผม ต้นไม้หักนะครับ นี่แหละสิ่งที่จะต้องเจอนะครับ ปัญหามันมีคู่มื้อ ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับ ดังนั้นการที่เราจะอยู่กับปัญหาได้นี่ เฮาก็คือสามารถ เฮาต้องแก้ปัญหาไปเทื่อละเปาะ ค่อยๆ แก้ไปทีละเปาะ ทีละเปาะ สิ่งไหนเหนือการควบคุมนี่ เฮาก็ต้องปล่อยผ่านเลย อันไหนควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับผม เอาตัวที่มันควบคุมได้ก่อน พื้นที่ที่มันควบคุมได้ก่อน คือกันกับการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ มันต้องเฮ็ดจั่งซี้นะครับ มันถึงสิไปรอด มันถึงสิก้าวหน้าไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับ บ่มีไผมาหยุดเฮาได้ดอก ถ้าสมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดโคกหนองนานะครับผม นอกจากตัวเราเองจะหยุดเราเองเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องบอกเล่าให้กันฟังก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่คนไหนที่อยากจะทำและไม่ทำนะครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆ เคนตาว่ามันเป็นรองลงมานะครับ เป็นรองลงมาจากปัจจัยอื่นๆ เพราะว่าขนาดว่าเจ้าอยากเป็น บ่ว่าแต่เฮ็ดโคกหนองนาแม่นบ่ อยากเป็นอันนั้นอันนี้ เขาบอกว่า โอ๊ย พ่อแม่ว่า โอ๊ย บ่อยากเป็น ไปเป็นครูพุ้นอีหล่า ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง งานโรงงาน โอ๊ย ข้อยบ่เป็นละ ลูกก็ว่านะครับผม ข้อยบ่มักนะ ไม่มีใครหยุดคุณได้ แม้กระทั่งพ่อแม่คุณเองก็ยังหยุดคุณไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเฮาใหญ่ เพราะว่าทุกคนโตแล้ว มีความคิดเป็นของเจ้าของ มีมุมมองเป็นของเจ้าของนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าอยาก เขาเอิ้นหยัง ถ้าอยากสำเร็จนะครับ ในการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ อย่าหยุด มีคำตอบ มีคำตอบคำนี้ไว้ให้นะครับผม อย่าหยุดทำ ทำไปเรื่อยๆ ทำทีละเล็กทีละน้อย ทำจากน้อยไปหามากนะครับ เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะตามมาเองนะครับผม นี่แหละครับ สิ่งที่เคนตาเฮ็ดมาตลอด 9 ปี ทำไปเรื่อยๆ ไอ้สวนนี่ที่เห็นในรูปนี่บ่แม่นว่าสาวกับเพิ่ง บ่แม่นว่า โอ้ย เจ้าสาวก็เฮ็ดเนาะเคนตะ บ่แม่นเด้นี่ อันนี้ขยายมาเรื่อยๆ มันได้ 10 กว่าไร่แล้วเด้นี่นะครับผม อันนี้มาเพิ่มอีกไร่หนึ่งเด้นี่ เฮ็ดไปเทื่อละหน่อย ไอ้ที่เจ้าเห็นต้นไอ้ลิ้นจี่นี่ พื้นที่นานะครับผม ของเคนตาเป็นนานะครับผม สู้รบปรบมือกับพ่อกับแม่ <laughs> ต้องบอกว่าจั่งซั้น <laughs> พ่อแม่บอกว่า โอ้ มึงสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเนาะ ตอนแรกๆ ปลูกให้เขาเห็นก่อนนะครับ เคนตาปลูกตั้งแต่ตอนที่มันเป็นสวนมันก่อน ข้างมุมนู่น อีกมุมหนึ่ง ปลูกมา ค่อยๆ กลืนพื้นที่มาเรื่อยๆ สำหรับเคนตา เพราะว่าความคิดเห็นในครอบครัวมันโต้แย้งกันไง มันตอบโต้กัน เขามองบ่เห็นคือเฮาก็ยังว่า ตอนแรกก็เฮ็ดแค่บ่ไร่หนึ่งก่อนนะครับ เคนตาเฮ็ด บัดนี้ขนาดพ่อแม่ยังหยุดเคนตาบ่ได้เด้ เพราะว่าเคนตาอยากเฮ็ดเนาะ เคนตามองว่า ผมมองว่ามันมีความสำคัญแบบที่ผมว่านี่ล่ะ คือหนึ่ง ผมคิดไว้เลยนะครับ เคนตาคิดไว้เลยว่าหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดเคนตาก็ต้องเฒ่า อายุหลายนะครับ อายุเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ปีนี้ก็ผ่านไป ปีนี้ก็ผ่านไป บัดนี้แรงของเคนตาก็ลดลง ลดลง ดูตามสภาพทุกวันนี้นะครับผม แล้วก็โรคภัยเริ่มแบบว่าเจ็บออดๆ แอดๆ นิดเล็กๆ น้อยๆ ตาม เขาเอิ้นหยัง บ่เคยเจ็บก็เจ็บได้แหม เจ็บ เดี๋ยวเจ็บขา เดี๋ยวเจ็บมือ เดี๋ยวมึนมือ มึนขา นะครับผม นี่ มันเลยสะท้อนมุมมองว่า โอ้ ต่อไปในอนาคต ถ้าอีกปี 2 ปีนี่สิเฮ็ดอย่างอื่นได้บ่นะ มองแบบนี้เด้ ถ้าสมมุติบ่เฮ็ดไว้นี่ เงินที่เคยหาได้ทุกมื้อนี่มันสิหาได้อีกอยู่บ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเฮาบ่ได้ตายบนกองเงินกองทองคือสตีฟ จ็อบส์เด้ สตีฟ จ็อบส์หรือว่าอีลอน มัสก์นี่เขามีเงินกองเงินกองทองกองทอภูเขานี่ แล้วเรามีไหม ไม่มีเหมือนเขานะครับผม ถ้าไม่มีเหมือนเขาแล้วจะทำยังไงนะครับ ขนาดซื้อกินยังยากเลย นี่ได้เคนตาคิดแบบนี้ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว ขนาดว่าจะซื้อกินยังยากเลย แล้วต่อไปนี้จะทำยังไง ถ้าสมมุติว่าร่างกายเราเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ อายุเริ่มมาก นี่มองเห็นแบบนี้ ความหมายที่เฮ็ดโคกหนองนานี่ แล้วก็สิอยู่สิกินแบบใด นี่แหละครับผม ที่เห็นความสำคัญ ที่มองเห็นความสำคัญว่ามันเป็นแหล่งอาหาร รายได้ก็มี แต่ถามว่าเฮาก็ต้องหาทางอื่นนำนะครับผม เคนตาสิบ่บอกว่าโอ้ตัวนี้สร้างรายได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ เพราะว่ารายได้นี่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องหาอยู่แล้ว เจ้าบ่หาทางใดก็ทางหนึ่งต่อให้บ่ได้เฮ็ดโคกหนองนาก็คือกันนะครับ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อความสำเร็จของตัวเองอยู่แล้ว การหาเงินหาทอง แล้วก็เฮ็ดสร้างบ้านซื้อรถเนาะต้องบอกว่าจังซั่นมันเป็นสิ่งต่อให้แบบว่าบ่มาเฮ็ดโคกหนองนาต่อเจ้าไปเฮ็ดอาชีพอื่นเจ้าก็ต้องหาเงินหาทองอยู่แล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกๆคนทำอยู่ณปัจจุบันนี้ได้เรื่องจังซี่เนาะเพื่อความเจริญก้าวหน้าของเจ้าของชีวิตและครอบครัวของตัวเองนะครับผม ดังนั้นนะครับผมเพราะไอ้อย่างของเคนตานี่คือในรูปนี่ในคลิปนี่ล่ะต้นไม้นี่เห็นบ่สาวก็ปลูกได้ปียังทันได้ปีซ้ำเพราะว่าปลูกเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับผมนานฝนนะครับลงไว้นะครับผมนี่หยุดเราไม่ได้นะครับพ่อแม่เคนตาหยุดบ่ได้จนทุกมื้อนี่ปล่อยเลยนะครับ9 ปีแล้วนี่นะครับกว่าสิแสดงให้เห็นว่าในพื้นที่ทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดของเคนตานี่เคนตาบอกเลยว่าเคนตาบ่ได้เฮ็ดข้าวนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้ทำเลยนะครับผมแต่ก่อนน่ะทำอยู่พอเฮ็ดไปเฮ็ดมามันเมื่อยเคนตาว่า เดี๋ยวมาไถมาดำหรือว่าหยอดนะครับพอหยอดแล้วลงหญ้าได้บัดนี้ลงหญ้าแล้วใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วเกี่ยวถ้าบ่เอารถเกี่ยวก็ถ้าเอารถเกี่ยวก็ไร่ละ800-900ผู้ใดไอ้ทางพื้นที่ของเคนตาน่ะเป็นหยังคือ800-900นาในที่นาอยู่บนภูเขาทางมันไกลนะครับ ระยะทางมันมาค่อนข้างไกลนะครับ เขาเอา800-900ต่อไร่พอเกี่ยวรถเกี่ยวแล้วมาตาก สมัยก่อนนี่เคนตาเอาเคี้ยวเกี่ยวเด้เกี่ยวเองนะครับผม ตื่นเช้ามาเกี่ยวนะครับ เมื่อยเมื่อยนะครับผมเคนตาก็เลยไม่อยากทำมันเหนื่อยนะครับผม ก็เลยเล็งเห็นว่านะครับ มาเทียบว่าระหว่างข้าวกับปลูกต้นไม้นะครับ พืชผักต่างๆ อันใดได้คุ้มค่ากว่ากันเคนตาเล็งเห็นแบบนั้นนะครับ อันที่สองก็คือบ่ได้เขาเอิ้นหยังก็บ่ได้มานั่งเฝ้าแต่ว่าหน้าฝนต้องมาเฮ็ดนาน่ะนะอันนี้มุมมองของเคนตาได้สำหรับคนที่เฮ็ดกะที่กำลังเฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดไปนะครับผมอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัว บัดนี้นะครับผม พอเคนตาเฮ็ดแล้ว เคนตาก็เลยมองว่าไอ้ผลผลิตที่เคนตาเฮ็ดนี่ มันตอบโจทย์ เพราะว่าเคนตาปลูกกล้วยแทน บนที่นานี่เคนตาปลูกกล้วย ลงกล้วยน้ำว้าไว้นะครับ กล้วยน้ำว้านี่ขายได้ตลอดของเคนตา มันพอมาเบิ่งเทียบ เฮ็ดเบิ่งไร่หนึ่งแล้ว 2 ไร่แล้ว 3 ไร่แล้ว มาเทียบเบิ่งกับการเฮ็ดข้าวที่เฮาเอาไปขายนะ มันแตกต่างกันอยู่ แม้ว่าเงินมันจะไม่ได้มาเป็นก้อนเหมือนที่เราทำข้าวเนาะ ข้าวนี่พอเอาเกี่ยวแล้วเอาไปตากแล้วก็เอาไปขายแม่นบ่ ก็ได้เงินมาเป็นก้อนหลักพันขึ้นเนาะ ต้องบอกว่าหลักพันหลักหมื่นขึ้น เคยเฮ็ดนานี่ 8 ไร่นี่ได้เงิน 26,000 นะครับ อันนี้ขาย 18 บาทได้ข้าวพันธุ์ บ่คุ้มนะครับ เมื่อยนะครับ ไหนสิไถนาเอง เอารถไถไถเอง เมื่อยเว้ยนะครับผม คิดว่ามันบ่คุ้ม เคนตาก็เลยเปลี่ยนรูปแบบ คือเว้านี่ล่ะ ใส่พืชผักผลไม้นะครับผม หมากเขือพวง หมากแข้ง ดอกแค แม่นหยังไปแล้วนะครับผม บัดนี้ขายกับเคนตาขายก็เป็นคนขายขี้คร้านอีกเด้อบัดนี้ ให้แม่ค้าแถวบ้านนี่ล่ะ คนที่แบบว่าบ้านใกล้เคียงกับผัวเมียเพิ่น เก็บเอาเลยเจ้า ผมบอกว่า เคนตาบอกว่าหาเก็บเอานะ ในสวน สวนมันหลายเด้ พื้นที่มันใหญ่เนาะ จนลงไปฮอดไอ้ มันแปด ไอ้ ลงไปฮอดไอ้ทางใต้พุ้นแหม พื้นที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ เก็บเอาเลย แล้วบอกว่า เก็บได้เท่าไหร่เจ้าเอามาปันข้อย คือเคนตาไม่ได้เก็บขายเองเท่าไหร่นะทุกวันนี้ คือให้แม่ค้า แล้วก็บ่ได้มาเบิ่งนำว่าเจ้าได้เท่าใดนะครับ ให้ไว้วางใจวินวินนะครับ คือดอกแค คือมะเขือพวง คือใบตอง คือกล้วย คือปี คือ โอ้ หลายนะครับ ผักสะเดา ผักติ้วนะครับ หวาย ให้เพิ่นเอาไปขายเลย แล้วก็เอามาแบ่ง เพิ่นก็สิมาแบ่งนะครับ แบ่งตลอดนะครับผม เคนตาก็หารายได้ทางอื่น เพราะว่าหยัง คิดว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นบั้นปลาย คือเคนตาว่านั่นแหละ มันสิเป็นบั้นปลายในการสร้างแหล่งอาหารให้เคนตาเป็นอย่างชั้นดีนะครับผม ตอนนี้เรามีแรงนี่ เคนตาก็ต้องไปหาทางอื่นนำรายได้เด้ ต้องไปสร้างอย่างอื่นด้วย เพราะว่าตอนนี้เฮาสร้างไว้หมดแล้วเด้ เฮาวางโครงสร้างพื้นฐานไว้หมดแล้ว มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องกังวล คู่มื้อนี้เอาแบบนี้เลย กล้าเว้าเลย ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล มีทุกอย่างนะครับ ละมุดลำไยน้อยนานะครับมะพร้าวน้ำหอม มะขามเทศนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับผมมะนาว นะครับมีคู่อย่าง นะครับผม ต้นโตบ้างไม่โตบ้างอันนี้พูดตามความเป็นจริงได้นี่ แล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนมันงามไม่งาม นี่ ผ่านมาเรื่อยๆโตนะครับผมออกดอกออกผลยางมะขามเทศก็ได้ ไม้ยืนต้นนี่บ่ต้องเว้าถึงนะครับผม ต้นแดงต้นดูต้นสัก นะครับผม ปลูกแต่ไม้ที่แบบว่าค่อนข้างมีราคาหน่อยนะครับในอนาคต ถ้าสมมุติว่าอีก ตอนนี้เคนตา42ถ้าอีกประมาณ60กว่าเนาะถ้ายังไม่ตายก่อนนี่60กว่านี่ยังได้ขายต้นดูต้นแดงอยู่เด้ ถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรจะกินไม่มีเงินจะซื้อนะ คิดว่าจังสั้นนะ ขายไม้ยืนต้นอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ใหญ่หมดแล้วนะครับผม อีกประมาณ20ปีข้างหน้านี่ ได้ขายอยู่นะครับถ้าบ่มีเงินซื้อกินอีหลี นี่ นะครับแล้วก็ไม่ได้ปลูกน้อยๆนะครับคำนวณไว้แล้วนะครับ ปลูกเป็น200-300ต้น นะครับผม นี่คือการวางแผน แล้วก็บ่มีไผสามารถหยุดยั้งเฮาได้ดอกนะครับคือเคนตาว่า นอกจากตัวเราเอง แม้กระทั่งพ่อแม่เราก็หยุดยั้งเราไม่ได้ สำหรับเคนตาเด้ แต่บางคนอาจสิบอกว่ามันคนเฮามันบ่คือกันนี่เคนตาก็แม่นนะครับผม คนเรามันไม่เหมือนกันเพิ่นว่า นะครับ ก็แม่นครับผมคนเฮามันบ่เหมือนกันมันถึงมีคนสำเร็จและไม่สำเร็จ นะครับ แต่ถามว่าคนที่สำเร็จเขาก็ต้องแลกมาคือกันเด้ นะครับแลกหลายๆอย่างนะครับ เรื่องของเวลาเรื่องของต้นทุนเรื่องการ แบบว่า ไอ การแก้ไขปัญหาเนาะความรู้ความสามารถเขาแลกมาทุกอย่างแหละครับผม ไม่ใช่แค่โคกหนองนาไม่ใช่เกษตรผสมไม่ใช่แค่เกษตรผสมผสานและไม่ใช่แค่เกษตรทฤษฎีใหม่ทำอย่างอื่นก็คือกันเขาก็แลกมาเขาถึงสำเร็จนะครับอ่ะอันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับช่องของเคนตะ Channel สำหรับผู้ใดนะครับที่อยากจะทำโคกหนองนาอยากจะทำเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่หรือทำอยู่ ไม่มีใครหยุดเราได้นะครับถ้าเขาอยากทำ แม้กระทั่งข้อแม้ต่างๆหรือว่าจุดที่เราไม่มี นะครับผม สิ่งเดียวที่จะหยุดเราได้คือเราไม่มีที่ดิน หยุดอันนี้นะ บ่มีที่ดินเป็นของเจ้าของเนี่ยมันแมนอยู่นะครับผมมีข้อเดียวอันนี้ละในการเฮ็ดโคกหนองนาถึงหยุดเฮาได้ นะครับ ส่วนเรื่องอื่นนี่มันเป็นยังรองอยู่นะครับผม ยังเป็นรองอยู่เป็นข้อแม้ข้อที่แบบว่าเป็นจุดด้อยที่รองอยู่ นะครับ คนที่ทำอยู่ก็ต้องทำทันทีนะครับผม ทำเลยทำต่อนะครับ มันถึงจะสำเร็จ อ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับช่องของเคนตะแชนแนล มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ครับผม